I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh,
สวัสดีครับพบกับสุรการลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ลุ้นกันต่อเจอร์เก้นคล็อปเปิดเผยความคืบหน้าอาการบาดเจ็บของโจเอลมาติปฟิตสมบูรณ์เจอร์เก้นคล็อปนะครับกุนซือลิเวอร์พูลยังลุ้นให้โจเอลมาติปมีสภาพร่างกายที่ฟิตสมบูรณ์สำหรับการลงสนามช่วยทีมในเกมผลปือกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ในวันพรุ่งนี้ที่นักเตะมีอาการกระตุกที่หลังแต่ก็ไม่ได้รุนแรงอะไรมากนักนะครับเจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมชาวเยอรมันของลิเวอร์พูลเปิดเผยความคืบหน้าเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของโจเอลมาติปเซนเตอร์แบ็กจอมกลางหลังนักเตะมีปัญหาเจ็บหลังนะครับจนต้องถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงพักครึ่ง เกมที่เสมอกับฟูลแลม 1-1 ในวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับมาติปมีปัญหาการบาดเจ็บจนทำให้เจอร์เก้นคล็อปตัดสินใจเปลี่ยนตัวเขาออกในช่วงพักครึ่งโดยเหตุนี้จึงทำให้จอร์แดน เฮนเดอร์สันถูกปรับให้ลงมายืนเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟคู่กับฟาร์มาโยโดยณตอนนี้ถือเป็นปัญหาใหญ่ของลิเวอร์พูลเลยนะครับเพราะพวกเขาไม่เหลือปราการหลังตัวกลางอาชีพและมีประสบการณ์เอาไว้ใช้งานอีกแล้ว เนื่องจากเวอร์กิล ฟานไดค์โจโกเมสต้องพักรักษาอาการบาดเจ็บไปอีกนานหลายเดือนในส่วนของกรณีมาติปนั้นเจอร์เก้นคล็อปยังต้องลุ้นหนักนะครับว่านักเตะจะมีสภาพร่างกายที่ฟิตสมบูรณ์เพื่อลงสนามในเกมลีกในการรับมือกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ในวันพุธที่ 16 ธันวาคมนี้ได้หรือไม่ เจอมาติปมีการกระตุกที่หลังของเขาเราจะต้องรอดูอาการต่อไปแต่ตอนนี้เขาต้องเข้ารับการรักษาตัวและเรารอดูว่าจะเป็นยังไงผมคิดว่ามันคงจะมีโอกาสดีสำหรับการลงเล่นในวันพุธนี่ก็ไม่ใช่สถานการณ์ที่เลวร้ายอะไรมากนักนายใหญ่เลือดดอยช์กล่าวทิ้งท้ายนะฮะ ยิ่งใหญ่เจอร์เก้นคล็อปยกเจอราร์ดอุริเย่ตำนานลิเวอร์พูล เจอร์เก้นคล็อปนะครับกุนซือลิเวอร์พูลยกเจอราร์ดอุริเย่เป็นสุดยอดตำนานคนหนึ่งของหงส์แดงพร้อมระบุการจากไปของเจ้าตัวถือว่าเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของสโมสร เจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลกล่าวยกย่องเจอราร์ดอุริเย่ว่าเป็นบุคคลระดับตำนานของสโมสรหลังจากที่อดีตกุนซือหงส์แดงชาวฝรั่งเศสเสียชีวิตในวัย 73 ปีเมื่อวันจันทร์ที่ 14 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับหลังจากที่เพิ่งเข้ารับการผ่าตัดหัวใจ ตอนนี้อุริเย่คุมทีมลิเวอร์พูลช่วงระหว่างปี 1998 ถึงปี 2004 โดยมีไฮไลท์สำคัญในซีซั่น 2000 ถึง 2001 ที่พาทัพหงส์แดงคว้าทริปเปิลแชมป์บอลถ้วยนะครับซึ่งประกอบไปด้วยเอฟเอคัพลีกคัพและยูฟ่าคัพ ถือเป็นวันที่เศร้ามากๆเจอร์เก้นคล็อปกล่าวกับ liverpool.com จริงๆแล้วผมก็ไม่รู้จักเจอราร์ดอุริเย่ดีสักเท่าไหร่ที่ผ่านมาผมเคยเจอเขา2ครั้งซึ่งในแต่ละครั้งเขาก็ได้สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผมซึ่งมันเป็นอะไรที่พิเศษมากๆเขาคือตำนานตัวจริงของลิเวอร์พูลและเป็นโค้ชระดับตำนานอย่างแท้จริงเขามีอิทธิพลต่อเกมฟุตบอลสูงมากเป็นโค้ชที่เก่งมากแต่เขาก็ทำให้คุณรู้สึกอบอุ่นด้วยยามที่มีเขาอยู่ข้างๆสำหรับพวกเราแล้วถือเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่และก็เป็นวันที่น่าเศร้ามากๆ เสือใต้เต็งหนึ่งชูยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเรือหงส์ตามมา บาเยิร์นมิวนิกถูกยกให้เป็นเต็งหนึ่งที่จะคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้หลังผลการจับฉลากรอบ 16 ทีมสุดท้ายเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาออกมาเป็นที่หลอย หลังจากผลการจับฉลากประกบคู่ 16 ทีมสุดท้ายในรายการศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกออกมานะครับบรรดาบริษัทรับพนันที่ถูกกฎหมายของประเทศอังกฤษก็ได้ยกให้เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกจากเยอรมนีเป็นเต็งหนึ่งที่จะคว้าแชมป์ไปครอบครองโดยทางสกายเบ็ต จ่ายให้ในราคา 11-4 คือแทง 4 จ่าย 11 ไม่ลงทุนซึ่งตามมาด้วยแมนเชสเตอร์ซิตี้ถูกยกให้เป็นเต็ง 2 ในราคา 7-2 และทางลิเวอร์พูลอีกหนึ่งทีมแกร่งของอังกฤษที่จ่ายในราคา 6-1 ทางด้านยูเวนตุสนะครับยอดทีมแห่งอิตาลีจ่ายในราคา 12-1 เท่ากับปารีสแซงต์แชร์แมงทีมดังจากฝรั่งเศสแม้ว่าเปแอสเชจะดวลกับบาร์เซโลนาก็ตามโดยทางอาซูกาน่าถูกจ่ายในราคา 16-1 เท่ากับอาเลนโกมาเรต ส่วนทีมอื่นที่น่าสนใจนะเรอัลมาดริดจ่ายในราคา 14-1 เชลซีและอังโกมาเรตอยู่ในเลทที่ 16-1 โบรุสเซียดอร์ทมุนด์จ่ายที่ 20-1 ส่วนทีมอย่างโบรุสเซียมึนเชนกลัดบัคลาซิโอและปอร์โตจ่ายมากที่สุดคือ 150-1 นะครับ ก็หงส์แดงลิเวอร์พูลของพวกเราเป็นเต็ง 3นะฮะ แฟนลิเวอร์พูลถูกใจสิ่งนี้สตีเวนเจอร์ราร์ดจากตำนานแข้งสู่กุนซือไร้พ่าย หลังจากสร้างชื่อการเป็นตำนานนักเตะหงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับยักษ์ใหญ่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เพราะเคยปักหลักค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์มานานถึง 17 ปีนับตั้งแต่เริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพในปี 1998 แต่ตอนนี้สตีวีจี สตีเวนเจอร์ราร์ดกัปตันทีมแชมป์ยุโรป 5 สมัยของลิเวอร์พูลก็ได้หันมาเอาดีทางงานคุมทัพลูกหนังนะฮะแบบเต็มตัวและกำลังไปได้ดีกับการทำหน้าที่เป็นกุนซือของไลส์บูกลาสโกเรนเจอร์ทีมยักษ์ใหญ่ศึกวงการฟุตบอลของสกอตแลนด์เสียด้วยนะครับ โดยเฉพาะผลงานในช่วงฤดูกาล 2020-2021 ซึ่งยังคงรักษาสถิติไร้พ่ายไม่พบกับความปราชัยจากการลงเล่นในทุกรายการแม้แต่นัดเดียว ก่อนหน้านี้เจอร์ราร์ดนะครับได้เริ่มต้นงานโค้ชกับหงส์แดงในช่วงหลังแขวนสตั๊ดไปแล้วหลังเลิกอาชีพการค้าแข่งกับ LA Galaxy ซึ่งเป็นทีมสุดท้ายของการเล่นฟุตบอลในสหรัฐอเมริกาเมื่อปี 2016 โดยรับหน้าที่ดูแลทีมระดับเยาวชนของสโมสรที่ใช้แจ้งเกิดบนเวทีลูกหนังโลกนั่นเองหลังจากนั้นสตีวีจีก็ได้ตัดสินใจย้ายไปรับงานคุมทัพกลาสโกเรนเจอร์ในปี 2018 และค่อยๆลงมือปลุกปั้นให้เดอะไลท์บลูกลับมามีลุ้นแชมป์ลีกสูงสุดในเมืองวิสกี้อีกครั้ง หลังตกอยู่ภายใต้ร่มเงาของเจ้าม้าลายเขียวขาวกลาสโกเชลติกทีมคู่ปรับตลอดกาลมานานถึง 9 ซีซั่นติดต่อกัน โดยหนสุดท้ายที่เข้าป้ายคว้าแชมป์สกอตติชพรีเมียร์ชิพ ในช่วงฤดูกาล 2010 ถึง 2011 นั่นเองนะครับและทำได้ดีที่สุดเพียงแค่ตำแหน่งรองแชมป์ในช่วง 2 ซีซั่นหลังสุดอีกด้วย ตอนนี้กลาสโกว์เรนเจอร์ภายใต้การคุมทีมของสตีเวนเจอร์ราร์ดนะครับ ก็เรียกได้ว่ายังไม่พบกับความพ่ายแพ้จากการลงเล่นในทุกรายการในช่วงฤดูกาล 2020 ถึง 2021 ซึ่งลงเล่นไปแล้ว 25 เกมติดต่อกัน โดยแบ่งออกเป็นสถิติไร้พ่ายในศึกสกอตติชพรีเมียร์ชิพ มาแล้วถึง 17 เกม และยังคงรั้งตำแหน่งจ่าฝูงแบบเดียวๆโดยมีคะแนนทิ้งห่างกลาสโกว์เซลติกอยู่หลายแต้มเลยทีเดียว จึงมีโอกาสมากนะครับที่เรนเจอร์จะเข้าป้ายคว้าแชมป์ลีกสูงสุดเมืองวิสกี้ได้อีกครั้งเสียทีนะครับหลังจากที่ห่างเหินมานานถึง 9 ปีเต็ม และส่วน 9 เกมในศึกยูโรปาลีกตั้งแต่รอบคัดเลือกจนมาถึงรอบแบ่งกลุ่ม และอีกหนึ่งเกมก็คือในศึกสกอตติชลีกคัพรอบ 2 นั่นเองสำหรับเดอะไลท์บลูในยุคปัจจุบันเป็นทีมที่ผสมผสานด้วยนักเตะจากหลายๆเชื้อชาติในยุโรป โดยเฉพาะเหล่าผู้เล่นที่ค้าแข้งอยู่ในเกาะอังกฤษมาก่อนไม่ว่าจะเป็นเจมส์ทาโวเนียซึ่งเป็นอดีตเด็กปั้นของนิวคาสเซิลซึ่งสวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีม แม้จะยืนเล่นในตำแหน่งแบ็คขวา แต่ก็นำโด่งเป็นดาวยิงสูงสุดของสโมสรจากการสอยตะข่ายในทุกฤดูกาลไปแล้วถึง 17 ประตูเลยทีเดียว รวมถึงเจเมนเนโฟอดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษในวัย 38 ปี และก็ได้ดึงไลออนเคนอดีตเด็กปั้นของลิเวอร์พูลให้ย้ายตามสตีวีจีมาร่วมงานกันอีกครั้ง หลังจากที่ทั้งคู่เคยอยู่ด้วยกันกับลิเวอร์พูลด้วยกันมาก่อน นอกจากนี้ก็ยังได้เซ็นสัญญากับ ยานิส ฮาจีกองกลางดาวรุ่งทีมชาติโรมาเนีย ซึ่งเป็นลูกชายแท้ๆของจอร์จี้ฮาจีตำนานลูกหนังโลกในช่วงทศวรรษ 90 อีกด้วย เพราะทำผลงานจากการสวมบทเป็นกุนซือเดอะไลท์บลูได้แบบน่าประทับใจมากๆทำให้เหล่ากองเชียร์ลิเวอร์พูลเริ่มตั้งตารอคอย อยากจะได้เห็นสตีเวนเจอร์ราร์ดในฐานะตำนานนักเตะแห่งถิ่นแอนฟิลด์กลับมารับงานคุมทีมต้นสังกัดเก่าในช่วงอนาคตต่อจากเจอร์เก้นคล็อปอยู่เหมือนกันนะฮะ นี่คือสุข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้านะฮะของวันที่ 15 ธันวาคมนะครับ
My head is heavy, let me lay it down. Into your lap I would love to drown. I need that story I used to hear.
To run on into and disappear. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart.